ขณะที่กระบวนการตรวจสอบคุณสมบัติว่าที่รัฐมนตรีในครม.ใหม่แพทองธาร1ค่ะกำลังเดินหน้าไปนะคะและคาดว่าจะเสร็จสิ้นลงภายในสัปดาห์นี้ค่ะโดยหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะในการตรวจสอบคุณสมบัติค่ะได้ทยอยส่งข้อมูลกลับมาที่สำนักงานเลขาคณะรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ปรากฏว่าวันนี้นะคะคุณชาดาไทยเศรษฐ์ค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะในฐานะแกนนำของพรรคภูมิใจไทยได้ออกมาเปิดเผยว่าเขาได้ถอนชื่อตัวเองนะคะออกจากครม.ชุดใหม่แล้วค่ะแล้วก็จะส่งชื่อนางสาวซาบิดาไทยเศรษฐ์บุตรสาวเข้ามาสารงานต่อค่ะซึ่งสอดคล้องกับมติที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคภูมิใจไทยเมื่อวานนี้ค่ะที่เคาะให้นางสาวซาบิดานะคะมานั่งตำแหน่งมท.3 ค่ะแทนคุณชาดาค่ะและให้เป็นอำนาจของหัวหน้าพรรคและก็เลขาธิการพรรคภูมิใจไทยที่จะส่งชื่อไปยังนายกรัฐมนตรีต่อไปค่ะทางด้านคุณอนุทินชาญวีรกูลในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยค่ะออกมาเปิดเผยกับสื่อวันนี้นะคะบอกว่าเป็นการเปลี่ยนเพื่อให้เกิดความสบายใจกับทุกฝ่ายเพราะวันนี้เราให้ความสำคัญกับคำว่าจริยธรรมเราจึงพยายามไม่ให้เกิดปัญหาอะไรเลยการเปลี่ยนแปลงในส่วนของพรรคภูมิใจไทยค่ะดูเหมือนจะเป็นการสะท้อนภาพที่ใกล้เคียงนะคะนั่นก็คือการแต่งตั้งคนในครอบครัวคนที่เป็นทายาทเข้ามานั่งดำรงตำแหน่งทางการเมืองค่ะเพราะในครม.แพทองธาร1นะคะยังพบว่ายังมีในรายของคุณอรรถกรศิริลัทยากรค่ะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งคุณอรรถกรนะคะเป็นสสพรรคพลังประชารัฐค่ะแล้วก็สังกัดกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะได้ส่งพ่อนะคะก็คือคุณอิทธิค่ะศิริลัทยากรอดีตสสฉะเชิงเทรา5สมัยค่ะเข้ามานั่งแทนโดยใช้โควต้าคนนอกค่ะซึ่งกรณีของคุณอรรถกรนะคะสืบเนื่องมาจากปัญหาความขัดแย้งจากพรรคพลังประชารัฐด้วยกันเองค่ะทั้งนี้นะคะเสียงวิพากษ์วิจารณ์ครม.ใหม่แพทองธาร1ค่ะดูเหมือนว่าวันนี้กำลังลุกลามไปถึงปมนะคะพ่อลูกค่ะตอกย้ำข้อครหาก่อนหน้านี้ค่ะที่คุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกคนที่ 23 แต่งตั้งลูกสาวก็คือคุณแพทองธารชินวัตรเข้ามานั่งเป็นนายกคนที่ 31 ค่ะแม้จะถูกมองว่าเป็นไฟบังคับแต่ก็ยังดีกว่าที่จะปล่อยให้เก้าอี้สำคัญนะคะหลุดไปอยู่ในมือของคนอื่นค่ะ